สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ภูเก็ตแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อะไร เอ็ม บี ซี Condominium นะคะ ก็คือเขาทำ Airbnb ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้เขาทำ Airbnb พลอยก็เลยอยากจองมา เนื่องจากว่าเราอะทำธุรกิจ Airbnb ใช่ไหมคะ แล้วก็เราอยากมาดูว่า business อะค่ะ เวลาที่เขาทำ Airbnb ที่เนี่ย มันเป็นยังไง แล้วเราก็ไม่เคยไปพักที่ไหน ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจองมากับแอปพลิเคชัน Airbnb ค่ะ ก็คือเราก็อยากจะมาดูด้วยว่าเขาทำแบบไหนเขาอะไรยังไง แล้วเราทำอยู่ที่บุรีรัมย์เราเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือเป็นเวลากี่โมงละพี่ๆเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปดูห้องนะคะว่าราคาเท่านี้ยังไงแล้วที่สำคัญประหยัดมากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงห้าสิบห้านาทีนะคะพลอยเพิ่งมาถึง ก็พักอยู่ตรงไม้ขาว ไม้ขาวซอยห้าค่ะพี่ๆค่ะ ซอยไหน ไม้ขาวซอยไหน ซอยสามหรือซอยห้า
ซอยห้า
อ๋อโอเคพลอยพักอยู่อ่าไม้ขาวซอยห้านะคะ ก็คือห่างจากโรงแรมเพื่อนสามีไม่ไกลเลยค่ะ ก็ประมาณห้านาทีนะคะ เดินไปหากันก็ถึงกันแล้ว ก็คือก่อนที่เราจะมาที่เนี่ยค่ะ เราพยายามจะจองโรงแรม อยู่กับเพื่อนสามีนะคะ ก็คือจองโรงแรมเดียวกัน แต่ว่ามันเต็มค่ะ ก็คือโซเอาแล้วนะคะ ห้องขายไปหมดแล้ว แล้วพยายามเช็คโรงแรมที่เนี่ยค่ะ ราคามันก็ถึงกับสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากหาประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ อย่างเช่น เราทำ Airbnb แต่เราไม่เคยจอง Airbnb เลย เราไม่เคยรู้เลยว่าคนอื่นๆเขาทำ Airbnb ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็เลยอยากจองมาอยากดูด้วยค่ะว่าเขาทำยังไงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาพี่ๆเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นคอนโดมิเนียมห้อง standard ปกตินะคะ จองมาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก็ราคาไม่ได้สูงมากค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าเราจองมาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องมี kitchen โซน kitchen นะคะ สไตล์คอนโดมิเนียม แล้วก็มีครัวมีครัวแล้วก็มีบาร์นั่ง short bar แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ค่ะ อ่ะ แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ค่ะ พี่ๆค่ะ โต๊ะเป็น living room เล็กๆค่ะ แล้วก็อ่าทีวงทีวีนะคะ และที่สำคัญชอบมาก อันนี้ชอบมาก พอไปเที่ยวตรงไหนอ่ะพลอยจะไม่ชอบหิ้วกระเป๋าเพื่อที่จะไปซักผ้านะทุกคน ถ้าซักในโรงแรมพลอยจะไม่ซักนะ เพราะเนื่องจากว่าอันไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะ พี่ๆค่ะ เพราะว่ามันก็สูงจนเกินไปถ้าพักอยู่ในโรงแรมนะ เออซักอยู่ในโรงแรม ชอบมากที่สุดก็คือ เครื่องซักผ้าค่ะ มีไหดีมาก แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพลอยกลับกลับกล้องก่อนนะอยู่ชั้นที่ห้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำฝั่งทางด้านนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพลอยให้ดูระเบียงก่อนเนาะ คุณเจเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ ในชั้นที่ห้านะคะ นู่นค่ะ ซอยทางเข้า ซอยไม้ขาว ซอยห้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ วิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ จริงๆ อ่าวิดีโอนี้หรือทริปนี้ที่มาเนี่ย ตั้งใจสามีตั้งใจมาเจอเพื่อนตัวเองโดยเฉพาะเลยค่ะ น่าจะไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ เตียงก็ถึงกับแบบต้องพูดเลยว่าบ้านเรานุ่มมาก <laughs> นุ่มกว่า บ้านเรานุ่มกว่าเยอะค่ะพี่ๆค่ะ ถึงบอกว่า
Life.
อ่า เวลาที่พลอยไปพักตรงไหนนะคะพลอยเตียงสำคัญมากที่สุดค่ะพี่ๆค่ะ อ่านี่นะคะ ก็จะมี balcony ค่ะ ระเบียงวู้ระเบียงใหญ่เนาะพลอยชอบระเบียงใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่ๆค่ะ ระเบียงใหญ่มากเลย ชอบระเบียงแบบนี้ แล้วก็จะมีเตียงนะคะ แต่ถือว่าเตียงก็ standard ยังไม่ได้นุ่มมากนะคะพี่ๆ มันก็สไตล์ไทยสไตล์นะคะ ถ้าเป็นพ่อพ่อสิ invest ตัวนี้นะคะสำคัญที่สุด เราจะได้รีวิวเยอะๆ การมาคือการนอนสำคัญมากที่สุด trick การทำ Airbnb สำหรับพลอยนะพลอยรู้สึกว่าเตียงสำคัญมากค่ะ เตียงสำคัญมาก เวลาลูกค้าเข้ามาพักเนี้ยสำหรับพลอยนะพลอยชอบนุ่มมากกว่าแข็ง <laughs> แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็มักแข็งแม่นบ่ค่ะพี่ๆเออมักเตียงเตียงมันแข็งๆเสียนะคะ แต่พลอยน่ะมักนุ่มนะคะพี่ๆค่ะอ่ะนี่ค่ะก็สิเป็นห้องน้ำผู้หนาวว้าดห้องน้ำเพิ่นห้องน้ำใหญ่คักใหญ่เนี่ยนี่ค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้มีอันผ้าขนหนูให้นะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะบ่ได้แย่นะคะพี่ๆค่ะ โอเคเลย แล้วก็จะมีตัวนี้ให้ค่ะ ไดร์เป่าผม มีผ้านวมผ้าขนหนู ตู้เซฟให้นะคะ มีหมอน อันนี้ก็สิเป็นประมาณนี้ โอ้ยนี่ค่ะไม้คงไม้แขวน เตาลงเตารีด โอเคอยู่เด้ค่ะพี่ๆค่ะ เออรถสเมนแตนอยู่ด้านนี้นะ โอเคอยู่ค่ะพี่ๆ ก็ถือว่าในราคานี่ถือว่าโอเคอยู่ อ่า เดินไปหาดประมาณห้านาทีค่ะพี่ๆค่ะ เดินไปหาดห้านาทีแล้วก็ที่สำคัญใกล้กับโรงแรมเพื่อนสามี เวลามาหากันก็สิได้ง่ายย่างกันไปหาก็ฮอดเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ มื้อหนึงก็พ่อยเป็ดประมาณนี้แล้วอุ้ยเมื่อยแอแลพี่ๆเอ้ยแต่ว่าวิวทางนี้ก็โอเคอยู่เด้ค่ะ นี่ วิวมันโอเคอยู่ค่ะ พี่ๆค่ะบ่ได้แย่เนาะจ้ะถือว่าในราคาโอเคเลย อันนี้ how much one week
Ah,
หนึ่งอาทิตย์ของ
afternoon.
Airbnb ตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารค่ะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวพอให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นร้านอาหาร เต็มเลยพี่ๆค่ะ ก็ถือว่าหากินหาอยู่ง่ายอยู่จ้ะ เดี๋ยวมาถามสามีฮะ
หมื่นหก
หนึ่งหมื่นหก
หนึ่งหมื่นหก
อ่ะประมาณหนึ่งหมื่นหกพันค่ะพี่ๆคะก็ถือว่า โอเคอยู่ค่ะหนึ่งหมื่นหกพันนะคะ เฮาก็อยากรู้นำว่าเพราะว่าพลอยทำ Airbnb มาพลอยไม่เคยไปจองที่ไหนเลยค่ะ อันนี้เป็นที่แรกที่ ที่จองมานะคะ อยากลองอะนะพี่ๆอยากลอง feeling ว่าคนที่เขาจองมาแล้วเป็นจังได <laughs> นี่นะคะ ในนี่ก็สิมีพวกอันหมอแหกแตกกระโปเด้บัดนี้พี่ๆหมื่นหกนะอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ ก็สิมีพวกอ่า อันหมอมือนะคะ สไตล์คอนโดมิเนียมมีจานให้ค่ะ แล้วก็เนี่ย ตู้หยอกตู้เย็นค่ะพี่ ห้องอ่าขวดนมของน้ำนะคะ นี่แหละค่ะ มาอัปเดตกันค่ะ พี่ๆจ้า น่าจะเป็นคอนโดน่านแหละนั่นเนี่ยหนูว่านะ แต่ถ้าผู้ใดหูจักก็คอมเมนต์กันมาแน่เด้อค่ะ คอนโดมิเนียมชื่ออะไร เอ็ม บี ซี นะเดี๋ยวจังใดเนี่ยหนูสิมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะว่าหนึ่งวันกับพลอยทำอะไรบ้างไปไหนบ้างนะคะกสิมีแค่ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำแล้วก็ไปหาพวกเพื่อนสามีจังซี่ล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนสามีก็เป็นเพื่อนสนิทนะคะบ่แม่นคนนั้นเด้พี่ๆ เดี๋ยวก็สิมีคนคิดอีกว่าโอ้ยน้องพลอยคนนั้นหรือเปล่าคนที่อันเราไปจ่ายค่ารีซงรีสอร์ทให้นะบ่แม่นเด้อ <laughs> บ่แม่นคนนั้นน่ะอันเพิ่นเลิกติดต่อแล้วทั้งเฮาก็เลิกติดต่อเพิ่นแล้วนะคะก็คือจังว่าแหละค่ะเพิ่นมีปัญหามีปัญหากันนะคะก็คือ เพิ่นว่าหมู่พลอยนั่นบ่อน บ่ช่วยเหลือนะคะก็เลยได้ นั่นแหละค่ะก็คือให้มันจบกันดีกว่านะคะเออ <laughs> ก็อย่ามาเห็นกันดีกว่านะคะดีที่สุดเนาะค่ะเนาะอืมแต่ก็บ่ได้โทษเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นดอกแต่ว่าเพียงแค่ว่าอ่าเดี๋ยวพี่ๆหลายๆคนจะว่าเอ้าบ่แม่นเพื่อนคนนั้นของน้องพลอยอีกบ่แม่นเด้อค่ะคนละคนนะคะคนนี้เป็นเพื่อนสนิทสนิทค่ะพี่ๆค่ะสนิทกับสามีนะคะ คนนี้ล่ะค่ะจริงๆถ้าบ่มีธุระหรือบ่มีอิหยังอันที่ได้มาก็บ่ได้มาภูเก็ตนะคะส่วนใหญ่พลอยก็จะไปแถบแถบสมุยนี่ก็มาก็ถือว่าโอเคค่ะ มาเอาประสบการณ์มาเอาบรรยากาศนะคะแล้วก็ มาเจอผู้เจอหมู่เจอพวกก็ถือว่าโอเคค่ะพี่ๆค่ะเป็นยังไงบ้างห้องนะคะพี่ๆหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถือว่าโอเคมากเลยนะพี่ๆและที่สำคัญบ่ต้องย่างไกลค่ะบ่ต้องขึ้นรถขึ้นลาไปหาเพื่อนย่างสอดกันก็เห็นกันแล้วแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนี่เป็น ที่สุดเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่าอยู่นี่เราตั้งใจว่าเราจะไม่ขับรถอยู่แล้วนะคะแล้วก็ พยายามที่จะไม่ใช้รถอะไรมากนะคะพี่ๆเพราะว่าเฮามา เฮามา relax คือเรามา relax จริงๆค่ะรอบนี้นะคะถ้าพี่ๆเห็นกับว่าคอนโดมิเนียมนี้เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวัน เป็นยังไงบ้างนะคะ มีในความคิดของพี่ๆเป็นยังไงบ้าง ถือว่าถูกไหมสำหรับตัวพลอยพลอยว่าถูกมากนะคะ เป็นราคาที่โอเคเลย น่าจะถูกกว่าบ้านพลอยด้วยซ้ำนะคะ พลอยสิมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะพี่ๆถ้าไปทางนอกไปกินข้าวกินน้ำก็สิได้อัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกัน เมื่อวานนี้เป็นไลฟ์สดใน TikTok ไลฟ์สดใน TikTok ช่อง PloyJay Story ป๊าดคนเมืองหลายหลายพี่ๆค่ะ ขอบพระคุณที่ยังบ่ทันได้ลืมกันนะคะ ขอบพระคุณจริงๆที่ยังไม่ลืมช่อง PloyJay Story แล้วก็ ประทับใจค่ะ ประทับใจมากๆเลย ขอบคุณจริงๆค่ะที่ที่ยังให้การ support เรานะคะ แล้วก็ตามมาติดตามพลอยอยู่ในนี้นะคะ ขอบพระคุณอีหลีค่ะพี่ๆค่ะ จังใดก็พลอยก็ต้องขอโตวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่ๆค่ะ เมื่อยเมื่อยแอแลเลยค่ะพี่ๆจะได้เจอกันใหม่พบกันใหม่ค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ